สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ อ่าวันนี้ก็ยังคงอยู่ในสวนแปลงขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นกันนะครับ อ่าวันนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มเห็นพระอาทิตย์ออกแล้วนะครับ อ่านี่ก็เป็น อ่า ตัดปลายนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงตัดปลายนะครับ นี่จากฝั่งนี้ที่ถ่ายทำคลิปให้ดูนะครับ นะครับตอนนี้ก็จะเริ่มลามมาฝั่งนี้แล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอ้อาทิตย์หนึ่งจริงๆนะครับหนึ่งอาทิตย์จริงๆนะครับ นี่ ท่านใดที่ไม่เข้าใจก็นะครับดูนะครับ ที่ตัดปลายนี่ ทำไมไผ่ในสวนเราถึงไม่มีลำ สูงลำยาวเลยนะครับ นี่เราตัดปลายเพื่อทำการขยายพันธุ์หมดนะครับ การที่เขาได้รับแสงดีอ่ะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้กิ่งพันธุ์เราสวยแข็งแรงแล้วก็ อ่า มีรากออกดีนะครับ นี่อันนี้ก็จะสางเอาลำเล็กๆออกก่อนนะครับ ไผ่ในแปลงบาง ไผ่ทุกต้นนะครับที่อยู่ในแปลงเรา ปลูกพร้อมกันนะครับ ใช่ว่าเขาจะ เจริญเติบโตพร้อมกันหมดไม่ใช่นะครับ ในสวนเราก็มีนะครับปลูกมาหนึ่ง หนึ่งหมื่นต้นนะครับเขาก็จะมีต้นที่ว่าโตช้าบ้างนะครับโตไวบ้างนะครับแล้วแต่สภาพดินนะครับ นี่ นะครับ สวนเราจะตัดแค่อ่า ทำงานถนัดนะครับไม่ได้ตัดสูงเอาจน อ่าปีนขึ้นปีนลงก็เหนื่อยนะครับ เต็มที่เราก็จะใช้ประมาณ สองสาม ขั้นนะครับ ในการตัด อันนี้ก็แล้วแต่ขนาดลำของแต่ละแปลงด้วยนะครับ ลำเล็กเราก็ตัดให้เล็กลงมานะครับตัดลดหลั่นลงมานะครับ ลำใหญ่เราก็ตัดสูงขึ้นไปนิดนึงนะครับ อ่าครับ นะครับ สังเกตเวลาคนงานเขาตัดนะครับเขาจะดูที่ตา ตาของไผ่ก่อนนะครับนี่ ถ้าตัดนี่อันนี้คือตาของไผ่นะครับ ในการที่เราตัดปลายถ้าเราตัดเสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวตาเขาจะแตกออกมานะครับให้เราทำการตอนนะครับ ตรงไหนที่ตาเขาออกมาแล้วอ่ะเราก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับ เขาจะดูที่ตาสังเกตที่ตาก่อนนะครับ อ่านะครับจบไปหนึ่งกอนะครับ นี่นะครับ ประมาณอีกสัก สองวันก็น่าจะเสร็จนะครับแปลงนี้นะครับล็อกนี้นะครับไม่ใช่แปลงนี้นะครับ นี่นะครับไอ้ที่เราตัดไปแล้วเขาก็ เริ่มแล้วครับอันนี้ที่ว่าทำคลิปช่วงก่อนให้ดูนะครับนี่ นี่นะครับ เริ่มแตกออกมาแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับช่วงนี้ฝนดีครับตกทุกวันเหมือนกันนะครับ ทั้งฝนทั้งอากาศได้หมดนะครับความชื้นได้หมดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมา ติด ถ่ายให้ติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าความเจริญเติบโตของกิ่งพันธุ์เขาเร็วขนาดไหนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ